ผลงานเพลงโซเอสไทย
เพลงนี้ร้องสามคนเลยคนละท่อนคนละท่อนโอ้ยผมตัวยอดรักเอาเลย
ได้ไหม โอ้ สุดยอด ใครขึ้นก่อน เดี๋ยวจะไตเติ้ลให้ก่อนนะ เพราะท่อนกลางมันจะพลิกหน่อย ครับ ค่ำคืนนี้ขออาศัยนอนสักคืนพอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็จะลาเจ้าไป ที่คนมองหมิ่นพลาดถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจสา ริกา
ค่ำคืนนี้ พี่ไร
สุดยอด
ที่ซุกหัวนอน
หัวนอน
ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเถิดนะแก้วตา เพียงอาศัยค้าง ฟังสาวพี่ก็ จะลา
ร้องเหมือนใครสักคน
สงสารสา ริกา ที่มาควรคำทำวอน
น่าสมเพช
โอ้ย
สา
น่าเวทนา
ธนา โอสา ริกา เวลานี้ไรรัง นอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางอ่อน เพราะพรุ่งนี้เช้าแดด อ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา ต้อง พบทิ้ง บอยบินด้วยใจอาวรณ์
หาที่พักผ่อน ไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สา ริกา พัก นอ
ร้องชัด
น
ต้องยอม
ขาด
โอ้เสียงสวย
ต้องพอพิง บอยบินด้วยใจอาวรณ์ ขา ที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทั้งคนจักเมตตา ให้สา ริกา นอน
บ้า
เหลืออีกเยอะ
ครับ
อาศัยลูกมั่ว
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ
แม่สุดยอดไปเลยครับ
ครับ
ขอให้โชคดีโด่งดังนะ
ครับผม
จะได้ไปพึ่งพาและอาศัยต่อไปในอนาคต
ครับผม
ครับ
ลุงอยู่หลายวงนะ
อยู่วงไหนก็ตายนะลูกนะหัวหน้าตายหมดแล้วครับ
ครับ ว่า
ว่าจะมาอยู่กับเอกราชเขาก็ไม่รับครับ
ไม่ว่างแล้ว
ไม่ว่างวงไม่ว่างแล้วครับ
วงไม่ว่าง
ครับ
ครับผม
วันนี้กราบนมัสการพระเดชคุณหลวงปู่แพ้วกราบนมัสการพระเดชคุณเจ้าวาดโกน
ครับท่านอาจารย์สมศักดิ์อินโท
แล้วก็ อาจารย์สมศักดิ์อินโทของเราแล้วกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงให้กำลังแรงใจด้วยดีเสมอมาทุกครั้งก็ให้กำลังแรงใจได้มาร่วมบุญกุศลที่วัดรังมันด้วย
ครับ
วันนี้เป็นวันของหลวงพ่อสุรพลสมบัติเจริญ
ครบรอบ 95 ปี
จัดหลายวันหลายคืนเลยทีเดียวครับศิลปินก็สลับสับเปลี่ยนกันมาเนาะ
ครับผม
ถ้าบอกหมดก็คงจะเยอะแยะมากมาย
โอ้ อาจเสียเวลามาก
มาเฉพาะที่เก็บจะมาก็แล้วกันนะครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขประสบความโชคดีร่ำรวยเงินทองมีโชคมีลาภมีข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างแน่
อ๋อ แค่โชคดีพอ
ครับจะได้มากินด้วยกันขอให้มีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับผม
เอกราชสุวรรณภูมิและน้องภูมิ ชุมทางดาวทองครับ